เนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับวันนี้นะครับ และก็ขอกราบขอบพระคุณทางสภแม่เจดีย์ตัวเองนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกนายนะครับหัวหน้าส่วนทุกส่วนนะครับที่ได้มาร่วม กันใน การดำเนินการโครงการนะครับงานชุมชนยั่งยืนในวันนี้นะครับในแทนในนามตัวแทนพี่น้องวัดสันกูนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านได้เสียสละเวลามา เป็นประธานนะครับในการ ดำเนินโครงการนะครับงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับวันนี้นะครับขอขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านตัวเองนะครับขอขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ
ขอบคุณครับ ครับขอการประเมินปริมาณเนาะครับตัวแทนของทาง